มาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาวดีเป็นโรคสะเก็ดเงินเป็นเป็นโรคยังไงครับผมผมไม่ไม่คือมันเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนยุงกัดอะค่ะเป็นเม็ดเล็กเล็กเลเแต่วเป็นผื่นแล้วมันก็ไม่รู้สาเหตุว่า มันเป็นเพราะอะไรแล้วคือตอนแรกมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอเป็นเป็นส่วนไหนบอกได้ไหมคะเป็นที่ขาค่ะเหมือนแบบยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมมันแบบพายาก็ไม่หายก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังอะค่ะคือหมอก็บอกเลยว่าเออคุณคือคุณเป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าคุณต้องทําใจนิดนึงว่าคือโรคเนี้ยมันไม่มียารักษาค่ะอืมคือเป็นโรคที่คุณหมอก็ยังรักษาไม่ได้ยังไม่ ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคเนี่ยเราหายเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีท่านบอกไหมครับว่ามันมันมีสาเหตุมาจากอะไรคือตอนนี้ที่เขาค้นพบน่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ความเครียดที่ที่ที่มันเป็นอยู่แล้วก็แอลกอฮอลจะจะจะมีส่วนแม่แอลกอฮอลด้วยแอลกอฮอลที่ดื่มใช่ทุกอย่างที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอลค่ะอ๋อฮะแล้วก็เลยหลังจากนั้นก็แบบคือหมอเขาให้ไปพบจิตแพทย์เลยนะคะเพราะว่ามัน เขาก็บอกให้ดูรูปเลยว่าเนี่ยอันนี้คือขั้นรุนแรงนะมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นทั้งตัวเลยนะคะคซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมัน,มนเราไม่ถึอ๋อแสดงมันลามด้วยใช่ค่ะคือมันจะเป็นที่ผมคือมันจะเป็นสะเก็ดหลุดออกมาอาแต่ว่าบางทีมันก็หายไปหลังจากนั้นก็จะเป็นที่ตัวครับเป็นที่ตัวเป็นตุ่มๆแต่บางทีก็เริ่มจากเล็กๆก่อนคือหมอบอกว่าหมอบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหมอจะให้ยาแล้วมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะลามไปขึ้นอยู่กับคนแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปขึ้นตรงไหนใช่ค่ะดีไม่ดีขึ้นหน้าขึ้นตาได้หน้าบางคนเขาก็ขึ้นต่กับของเหมียวว่าเหมียวไม่ขึ้นเนียค่ะมันขึ้นแต่แต่แค่ตัวกับผมนง<ต>คะแต่ขึ้นที่แค่ขา,ขาก็กบวนแล้วโอ้โหแล้วหลังจากนั้นดิคะผ่าผ่านไปได้ปีสองปีคือหาหมอ,อมาตลอดมันก็เป็นเป็นหาย,ายจนถึงรุนแรงสุดคือเมื่อปีสองปีที่แล้วคือเป็นทั้งตัวเป็นแบบ คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเวลาหายเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วแขนขามันเป็นเม็ดเต็มตัวไปหมดเลยเป็นตุ่มๆเหมือนเหมือนอีสุกอีใสอะค่ะเหมือนอีสุกอีใสแดงๆแล้วเราบางทีแบบคือข้างหลังอะค่ะมันจะขึ้นข้างหลังแล้วมันจะแตกคือกลางคืนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราเป็นลมพิษมัมันก็คลายๆนะคะคลายๆลมคันไหมครับ คันค่ะโรคที่ที่ที่คุณสุภาวดีเล่ามาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์หรือว่ามีสาเหตุจากอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์คือถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นสะเก็ดเงินน่ะนะคะคือสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะมาจากกรรมพันธุ์เท่านั้นไม่ติดต่อคะ่ะไม่ติดต่อะะไม่ติดต่อทีนี้อ่เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรับมาเท่าไหร่ ได้มรดกมาเท่าไหร่ได้รับมรดกมาเท่าไหร่คเป็นเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนอาจจะบรรพบุรุษสูงๆไปอีกหลายหลายหลายทอดนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือถ้าญาติพี่น้องในขณะนี้ไม่มีใครเป็นก็แปลว่าบรรพบุรุษที่สูงขึ้นไปอีกสองสามันนะฮะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นานเจ้าุน่าจะมาจากท่านเจ้าคุณแต่ว่าคือคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริงๆเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์ก็ไม่ต้องตกใจแลคะอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันไม่หายนะฮะแต่เราควบคุมได้ไงคะเราควบคุมอาการทุกอย่างได้น้องบอกว่ากินเหล้ามันเห่อใช่ไหมฮะ เครคียดมันก็เหอใช่ไหมฮะนอนน้อยอากาศเย็นมันก็เหอนอนน้อยมันก็เหอกินของหมักดองมันก็เหอเราก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมดสเก็ตเงินเป็นเรื่องที่ผมมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตอบคำถามคนไม่ค่อยจะได้บางคนใช้แล้วดีขึ้นในระยะเวลาไม่กี่วัน บางคนใช้แล้วดีขึ้นในเวลาสองสามสัปดาห์ครับบางคนใช้ยิ่งใช้ยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียวอย่างที่ผมบอกมันมีแฟกเตอร์ที่มันทําให้มันมีแปลเปลี่ยนไปหลายแฟกเตอร์ประการที่สองผมว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เสกเก็ตเงินหรือเสกเก็ตเงินมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดหนึง่งทีนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาช่วยรักษาสะเก็ดเงินนะ จริงๆแล้วอย่างที่ถ้าเราเข้าใจว่าสเกตมันเป็นโลกของภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในตัวแล้วปัจจุบันเนี้ยก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆผมก็เพิ่งจะเข้าใจเมื่อเร็วนี้เองครับกรณีของยาสมุนไพรที่กินที่มันเห่ขึ้นมามากขึ้นผมเชื่อว่าเป็นปริยาการกระตุน<อ>้น ts17 แล้วก็มันไม่มีตัวมากด เพราะฉะนั้น <amounts> ก็ถ <il orter> ้าหากใช้ได <preserved> ้ผลแต่ก็อยากว่านะครับจะไม่จะไม่หายนะฮะก็คงใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วเราก็ควบคุมได้อย่างที่อาจารย์นํำภพยพูดคัวบคุมไปเรื่อยๆได้นะฮะคือจริงๆแล้วคือหลังจากที่คือแต่ก่อนเนี่ยมันเครียดมากเครียดโลกงเนี่ยหละเครียดที่มันเป็นเอ๊ะทำทไงมันถึงจะหายก็เลยบอ ก็ทําใจแล้วกันไหนไมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายแล้วอยู่ปราก,ก,ก็คือหมอบอกว่าคิดซะว่าเขาอาจะเป็นเพื่อนเราอ่ะไปจนตายออนี่ก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อะ่ะแหม <c oughs> เพื่อนชั่วๆยังครบตั้งหลายคนเลย <c oughs> โลกก็คบไว้สักโลกหนึ่ง <c oughs> อย่าไปคิดมากนะหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบเนี้อ่ะก็ต้องทําใจอ่ะยังไงมันก็ยังไม่มียารักษาก็เราก็เลยเออหลังจากนั้นก็ไปออกกําลังกายแต่ช่วงที่ออกกําลังกายไปฟิตนเนสเปนไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกําเริบอะไรขึ้นมาแล้วค่ะแล้วก็แบบ ไปวัดไปไปทำบุญสบายใจสบายใจแบบอย่าไปคิดมากมันทําให้หันหน้าเป็นคนดีอะค่ะโลกบนี้ก็ไม่ใช่มีคนดีสักทีเดียวนะะมันก็เลยบอกว่าเออมันก็อยู่ได้นาโดยที่จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสี่ห้เดือนแล้วอะค่ะที่มันไม่ไม่ไม่ขึ้นใหม่มันอยู่ที่ใจจริงๆอะค่ะบางอย่างปรลงให้ได้นะฮะก็ปรงแล้วเนี่ยบวชชีเลยฮะ มันคือคงไม่ใช่โปรงอะนะคะคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขครับคือเราเป็นโรคอะไรก็ตามบางโรคเนี่ยมันไม่หายอย่างคนเป็นโรครูมาตอยเนี่ยเราต้องรู้จักว่าจะควบคุมให้มันอยู่กับเราอย่างมีความสุขได้ยังไงอันนี้ก็เหมือนกันสะเก็ดเงินเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขอย่าให้เขาเห่อขึ้นมานะที่น้องบอกว่าตากแดดแล้วดีขึ้นอันเนี้ย เป็นสิ่งที่จําเป็นนะคะเราจะต้องเจอแดดอยู่เป็นประจำเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนอนอาบแดดได้ตามตามระเบียงอะนะคะแต่ตอนเย็นนะคะไม่อไม่ดําสิเอาเอาแดดตอนเช้ากับแดดตอนเย็นเราอจะเอาแดดกลางวันเธอต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งแหละหรือเจ้าอาเหอแบบดําๆเอออ้าวนะ นะครับก็ค่อยๆปรับตัวนะครับอย่างที่อาจารย์ทั้ง3ท่านได้เรียนนะครับว่าอยู่กับโรคคุยกับเขานะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแบ่งปันกันบ้างนะฮะนะฮะก็แบ่งปันโรคอหรคะแบ่งอะไรนะแบ่งปันโรคหรือแบ่งปันหมายถึงคุยกับโรคที่เราเป็นอยู่ฮะนะฮะแล้วก็อยู่กันอย่างอย่างสมดุลนะฮะเอาละครับอเชิญพรมให้กับทั้งสองท่านตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ operation BIM หรือ balancing immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญ,ญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาหารจากออบริชบิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกต,ติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับภุ้มกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแล ได้จัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ